สวัสดียามเช้าครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ ออกมา เยี่ยมสวนนะครับ เยี่ยมบ้าน เสียงนกร้อง โอเคนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมในสวนนะครับ ก่อนจะถึงในสวนก็จะผ่านต้นมะกอกก่อน นะครับ เดี๋ยวก็คงเก็บไปกินนะครับ นี่ต้นเชอร์รี่ ร่วงเต็มพื้นนะครับ <coughs> เชอร์รี่ อันนี้ ต้นหม่อน ต้นนี้ กับต้นโน้นนะครับโน้น อะโวคาโดอันโน้นเป็นสวนอ้อย ชมพู่มะขามนะครับ เดี๋ยวเดินชมข้างในสวนดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็เป็นโรงเรือน อันนี้ก็เป็ดเลี้ยงเป็ดนะครับวันนี้ก็โล่งๆเดี๋ยวไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ต้องปลูกต้นไม้มันมีต้นไม้บังอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ นี่ก็เดินเข้ามาในสวนของหลังบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยนะครับ ที่ปลูกไว้ ตรงโน้นก็จะเป็นเป็ดนะหรือกำลังเล่นน้ำนะเห็นไหมไม่ได้เห็นเห็นนะครับ อย่าไปรบกวนเป็ดนะเดี๋ยว นี่ก็ต้นลำไยนะครับ มะนาว นี่มะนาวด่างนะครับนี่ต้นมะนาวด่างนะ เพื่อนให้มานะครับ ได้มา จากอำเภอเชียงดาวนะ เพื่อนให้มา นี่ก็ต้นมะขามยักษ์นะครับ อาจจะต้องตอนหน่อย เดี๋ยวมันจะโตเกินไป อันนี้ก็ เดินมาสักครึ่งหนึ่งนี่ต้น พุทรานะครับ ตัดไปแล้วนั่นกำลังติดดอกนะครับ ต้นหนึ่งก็ให้ตัดไป2-3ต้นนะพุทรานมสด นะครับนี่อ้อยนะครับ สุพรรณบุรี50นะครับ ที่ปลูกไว้นะรออายุ ต้นสูงมากนะครับ สูงมากนะครับมีกอหนึ่งนะครับ เยอะมากนะ นี่ก็อีกกอหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็น บ่อน้ำนะครับที่ ขุดไว้นะครับ ให้กบให้เขียดเพราะว่าเอากบเขียดมาปล่อยนะผมล้อม รั้วบล็อกหมดแล้วนะครับ รอกาบอ้อย นี่ก็เป็นต้นกล้วยที่ซื้อมาปลูกเห็นบอกเป็นกล้วยน้ำว้ายักษ์ เห็นแล้วลูกมันไม่น่าเป็นน้ำว้ายักษ์นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น สวนอ้อยสวนกล้วยมะม่วง อันนี้เป็นอ้อยสีสำโรงนะครับพันธุ์สีสำโรงเลย พันธุ์สีสำโรงหวานหอมอร่อยนะเป็นอ้อยคั้นน้ำ อันนั้นก็ต้นมะขามนะที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้นะครับ มีเป็ดเล่นน้ำ อันนี้ก็เป็นต้นอ้อยหมดนะต้นอ้อย ฝรั่งนะครับที่ปลูกไว้นะ เราเน้นปลูกไว้กินนะครับ นี่ก็อันนี้ก็อ้อยเหมือนกัน นะครับ ปลูกไว้ <coughs> ต้นอ้อยเท่านั้นนะครับเน้นอ้อยละตอนนี้นะครับที่สวน เดินเข้ามาก็จะ มีมะม่วงด้วยแซมนะส่วนมากก็จะเป็นต้นอ้อยนะครับปลูกไว้ แต่ก็จะมีต้นกล้วยนะ มีเพกานะเพกานนนะครับข้างบน มีเพกา เน้นอ้อยนะตอนนี้อ้อยก็โตแล้วนะกล้วยก็ มีออก ผลบ้างติดผลนะติดปี ติดเครือนะครับ มีต้นอ้อย เดี๋ยวไปชมข้างบนดีกว่านะข้างบนจะเยอะหน่อย นู่นนะครับ นี่ไม่ได้ห่อแล้วแมงกัด แมงกัด แต่ก็กินไม่ได้แล้วนะครับฝรั่ง ต้องห่อทุกลูกนะครับแต่ก็ปลูกไว้กินนะครับ10 กว่าต้น ที่เหลือนะครับในอ้อย นี่ก็ห่อไว้นะครับห่อฝรั่งไว้ นี่เราต้นอ้อยโตอย่างเดียวนะครับ เราให้ครบอายุ10 เดือนถึง1 ปีถึงจะตัดไปคั้นน้ำได้นะครับ จริงต้นสูงนะเนี่ยนี่ขนาดนะ100อันนี้ตั้งกล้องที่ประมาณ180นะความสูงนะ ตอนนี้ยิ่งใหญ่ ตอนนี้ยิ่งเยอะเลยนะครับโอ้โห เยอะมากนะครับ ตอนนี้ก็ใหญ่ อ้อยลำใหญ่นะ นี่ก็ปลูกนี่ก็อ้อยต้นเล็กๆที่ปลูกไว้ เสริมอยากให้มันเต็มสวนนะครับแต่เต็มก็กอมันใหญ่เหมือนกันนะครับ กอโตไวมากนะครับ ไม่ใช่หมดนะ นู่นก้อนนั้นก็ใหญ่ นี่ต้นอะโวคาโดนะ3 ปีแล้วนะครับ ปีนี้น่าจะได้กินแล้วนะครับ เพกา เอามาปลูกไว้นะครับ ก็ส่วนมากไม่ค่อยได้กินหรอกนะครับออกเยอะเกินนะ นี่อยู่ข้างบน อันนี้เป็นพื้นที่โดยรอบสวนเนี่ยผมล้อมหมดแล้วนะครับ ล้อมรั้วหมดละ อันนี้ไปทางโน้นอีกนะ นี่เดี๋ยวเราจะเดินผ่านดงอ้อยไป อันนี้ต้น มะม่วงแก้วขมิ้นที่เคย ถ่ายไว้นะครับที่ลูกมันดกๆนะ นี่ก็เยอะ อาจจะมีเสียงดังบ้างนะครับ นี่ต้นอ้อยหมดเลยกอใหญ่มากนะครับปีนี้นะครับเนี่ย โตไวนะ ก็ลอกกาบบ้างนะครับมันเยอะเกินนี่ต้น มะม่วง เนี่ย ต้นมะม่วงเบานะ2 ต้นนะครับต้นมะม่วงเบา1 ต้น 2 ต้นนี่ปลูกไว้ก็ได้กินตลอดนะปลูกไว้ครึ่งปีนี่6 เดือน อันนี้อยู่ในดงอ้อยเลยนะครับดูดินะครับ สูงเลยนะครับ นี่ก็เพิ่งมาถอนหญ้าเนาะ นี่ดูกอนี้นะครับโอ้โห ใหญ่มาก สูงมากนะครับ โอ้ยลำใหญ่ นะครับดูนะครับ โอ้โหนี่ครับ เนี่ยนะครับลำใหญ่มากนะ เดี๋ยวถึงเวลาก็จะ ตัดคั้นน้ำนะครับคั้นสดเอาไปทำน้ำอ้อยก้อนนะครับแล้วก็ ทำไซรัปน้ำอ้อยนี่ก็แก้วขมิ้น <laughs> เดี๋ยวต้นนี้ต้นเงาะนะครับยังไม่โต นี่ก็อ้อยป่าดงอ้อยอยู่นะครับ ใบกล้วยเมื่อกี้ตัด ทิ้งไป อันนี้ก็ต้นเงาะนะครับกำลังจะโตไม่โตสักที มีมะม่วงอยู่เนี่ยมันติดอยู่เลยครับมะม่วงสามฤดูเนี่ยนะครับตรงนี้ ต้นนี้เนี่ยออกตลอดนะครับ โอ้ย อ้อยทั้งนั้นนะครับ แต่ข้างๆข้างหลังเนี่ยครับ ก็จะเป็นทุ่งนานะเห็นไหม บางหน่อยนะครับ อ้อยทั้งนั้นนะครับมีต้นมะม่วงอ่ะส่วนมากจะปลูกมะม่วงอีก มะม่วงสัก4-5 ต้นนะที่ปลูกไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟัก เป็นฟักเป็นบวบอันนี้เป็น หน่อไม้นะครับต้นไม้ ข้างโน้นก็จะเป็นที่ของเขาเนาะ มีทุ่งนา ทุ่งนา อันนี้ก็แก้วขมิ้นนะได้กิน ปีนี้ได้กินลูกใหญ่มากนะครับ มีบวบ มะม่วง นี่ต้นอ้อยก็กำลังโตนะฮะ ฝนตกก็เพิ่งปลูกไปนี่เป็นวิว ลองดูนะครับเนี่ย เป็นภูเขานะครับกั้นระหว่างจังหวัดลำปางครับจังหวัดแพร่ นะครับสวยไหมครับนะ ต้นอ้อยนะครับ ฝรั่ง ชมสวนสัก10 นาทีนะครับเช้านี้นะครับผม ก็สวัสดีทุกท่านยามเช้านะครับที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับเดี๋ยวก็คง ไปทำงานนะครับ นี่ก็อยู่ในดงอ้อยนะครับ เคยมาชมสวนกันนะครับเช้าสวัสดี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาน้ำเหมือนฝนน้ำเหมือนฝนจะตกนะ แต่ตกก็ดีนะครับอ้อยจะได้โต สวนจะได้ เย็นนะครับ ชมบรรยากาศไปก่อนนะ ดูต้นอ้อยแล้วชื่นใจนะต้นใหญ่นะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดียามเช้าสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ไว้เจอกันนะครับในไลฟ์ขายพระแล้วกันนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ